แต่ประเด็นที่มันน่าสงสัยก็คือว่าคุณลาเขาคิดมาโดยเสมอว่ามีคนตามเขาอย่างแน่นอน แต่ทุกคนเห็นไหมครับว่าในกล้องวงจรปิดมีใครวิ่งตามบ้างไหมครับ ที่เราเห็นคือไม่มีนะครับ คุณลาวิ่งเพียงลำพังเท่านั้น และไม่มีใครตามเขาด้วย จากตอนแรกที่ดูสงบ และอยู่ดีๆก็ลุกลี้ลุกลน เหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังตามและออกไปโดยทันที จากนั้นครับหลังจากที่คุณลาได้หายไปได้มีการค้นหาครั้งยิ่งใหญ่มากๆนะครับ มีหมาตำรวจครับ มีฮอบินตรวจครับ ใช้โดรนเป็นจำนวนมาก และอาสาสมัครมากกว่า สองร้อย คน แต่ก็ไม่พบเลยนะครับ ชิ้นส่วนเสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋าเงิน โทรศัพท์ หรือศพ ไม่เจออะไรทั้งสิ้นครับ มันเหมือนกับว่าคุณลาเนี่ยหลังจากที่วิ่งเข้าไปในป่านั้น แล้วหายไปเลยจากโลกนี้ครับ ในด้านของคุณแม่ครับ ก็ได้บอกว่าลูกของตัวเองเนี่ยสุขภาพจิตดี ไม่น่าจะมีเรื่องกับใคร โรคประจำตัวก็ไม่มีด้วย และก็ไม่มีประวัติด้านจิตด้วยนะครับผม แต่ทำไมจะต้องหลบหนีด้วยล่ะ แล้วหลบหนีใคร จนถึงตอนนี้ครับ แม่ของคุณลาก็ยังไม่ทราบเลย ดังนั้นก็เลยมีทฤษฎีครับที่กำลังถกเถียงกันอยู่ครับ ผมจะแบ่งเป็นหมวดย่อยๆแล้วกันนะครับ ทฤษฎีที่หนึ่งครับ อาการจิตชั่วขณะครับ เนื่องจากว่าในระหว่างนั้นเนี่ยช่วงนั้น คุณลาเขาอาจจะกลัวและกังวลจริงๆก็ได้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยยังกินยาเข้าไปด้วยครับ ยาปฏิชีวนะ หรือว่าอาจจะติดเชื้อ อาการบาดเจ็บที่ใบหูก็ได้ ผู้เชี่ยวชาญก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นความแพนิคโดยส่วนตัวก็ได้ครับ เลยทำให้เขาเนี่ยวิ่งหนีไปเลย แต่ถ้าคนที่มีปัญหาด้านจิตไม่น่าจะวิ่งได้ไกลถึงขนาดนั้นครับ ทฤษฎีที่สองครับ ถูกคุกคามจริงๆครับ เนื่องจากว่าคุณลาเนี่ยมักบอกเสมอว่ามีคนตามจะต้องหลบซ่อน หรืออะไรต่างๆที่บอกกับเพื่อนและแม่ แต่ทีเนี้ยจากกล้องวงจรปิดเห็นกันใช่ไหมครับว่าไม่มีคนตามนะครับ ทฤษฎีที่สามครับ ถูกลักพาตัวครับ หลังจากที่วิ่งเข้ามาในป่า ตำรวจไม่ได้ตัดทิ้งนะครับว่าคุณลาเนี่ยอาจจะพบใครบางคนในป่าก็ได้ หลังจากนั้นก็โดนลากเข้าไปครับ แต่ประเด็นก็คือหลังจากที่ตรวจสอบไม่มีร่องรอยอะไรแนวแนวนั้นเลยนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่ามีอาสาสมัครมากกว่า สองร้อย คน แต่ก็ไม่เจออะไรทั้งสิ้นครับ อันที่สี่ครับ อุบัติเหตุในป่าครับ คือยกตัวอย่างหลังจากที่คุณลาเนี่ยวิ่งเข้ามาในป่าละ เจอกับใครบางคนก็ไม่ทราบครับ ทำร้ายหรืออาจจะบาดเจ็บ หรืออาจจะหลงป่าก็ได้ แต่ประเด็นคือ ได้ออกทำการค้นหามีคนมากกว่า สองร้อย คนใช้ทั้งโดรนใช้ทั้งหมาตำรวจ แต่ก็ไม่ได้เจออะไรเลยครับ แม้ว่าคดีนี้จะผ่านไปแล้วมากกว่า สิบ ปี แม่ของคุณลาครับได้รับเบาะแสเป็นจำนวนมาก ทั้งคลิป ทั้งรูปผู้ชายเล่ร่อน ทั้งสายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามา แต่มันแปลกๆประหลาด แต่ทุกอย่างไม่เคยยืนยันได้เลยว่า นั่นคือลูกชายของเธอ และภาพจากสนามบินเนี่ยได้ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ครับ จนถึงทุกวันนี้ เพราะเป็นหนึ่งในวิดีโอ